สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ <coughs> ลงมานั่งพักอยู่ตรงศาลาริมน้ำนะครับ FC ตอนนี้ก็ดวงอาทิตย์ก็ตกดินแล้วเนาะก็มานั่งพักคลายร้อนเนาะอยู่ตรงศาลานะครับ FC อยู่ริมสระนี่ครับมาชมบรรยากาศเนาะโอ้ย วันนี้ก็ยิ่งร้อนอีกนะครับ FC ลมอยู่แต่ก็ร้อนนะครับ ขึ้นไร่ขึ้นสวนก็จะถ่ายคลิปนะครับ FC ไม่กล้าเดินออกไปนะครับ FC ร้อนจริงๆ ขึ้นไปไร่วันนี้ครึ่งวันนะครับ FC ลงมา ก็ไม่ได้ขึ้นไปอีกนะครับ กลัวแดดร้อนนะครับ FC หาที่หลบอยู่ที่บ้านเนาะหลบแดดอยู่ที่บ้าน วันนี้ยิ่งร้อนกว่าเมื่อวานนี้ เยอะเลยนะครับ FC โอ้ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะร้อนเนี่ยดินดีครับยังมีลมมาช่วยเนาะลมก็ เอาความร้อนมาด้วยเนาะนี่ครับบรรยากาศอยู่ที่ศาลาริมน้ำเนาะช่วงค่ำนะครับพี่ซีนี่5 โมง 6 โมงแล้วเนาะบรรยากาศโน่นนะครับภูหลวงนี่ไม่รู้ จะถ่ายอะไรให้ดูนะครับพี่ซีเนาะก็ ขึ้นไล่ก็ ไม่รู้จะถ่ายอะไรอะไปถ่ายสวนยางพารากับมันสำปะหลังให้ดูก็ไม่เท่าไหร่นะครับพี่ซีเพราะว่ามันสำปะหลังก็เหี่ยว แล้วก็ตายไปด้วยนะครับ มันสำปะหลัง ขนาดใบไม้เขียวๆนี่ยังเหี่ยวเลยนะครับพี่ซีอยู่บนเขา อยู่ที่ไร่เนาะก็มาชมบรรยากาศลงมา ลงมาจากไร่เนาะจากสวนยางก็ หาที่หลบแดดเนาะอยู่ที่บ้านเนาะไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ดู มีแต่แสงแดดเนาะกับลมพัด มันร้อนจริงๆครับ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับพี่จีวันนี้ร้อนกว่าเมื่อวานนี้เยอะเนาะเมื่อวานนี้อยู่ที่สวนยางพาราเย็นสบายเลยนะครับพี่ซีขนาดวันนี้ขึ้นไปโอ้โหยังร้อนนะครับ ร้อนไม่รู้จะพูดยังไงเนาะก็นะตอนนี้ก็ลงมานั่งอยู่ศาลาริมน้ำเนาะริมสระนี่ครับนี่มีปลาอยู่ด้วยเนาะปลาตัวใหญ่มากนะครับพี่ซีเห็นแล้ว แต่มันเอายากเนาะใส่มองก็ไม่ถูกนะครับพี่ซีเพราะว่า เห็นมันขึ้นหายใจเนาะ ภูถ้ำพระ นี่เป็นที่ทุ่งนา ลงไปด้านตรงนี้ก็จะเป็นที่นายายหนิง ของยายเนาะ ทุ่งนาขนาดน้ำอยู่ในสระนี่ครับ ยังแห้งลง แห้งทุกวันเลยนะครับพี่ซี แห้งลงแห้งลงเรื่อยๆเนาะ ก็ โอ้ มานั่งช่วงค่ำๆแบบนี้ครับพี่ซี ตรงศาลานี่ เย็นอยู่นะครับพี่ซี เย็นสบายอยู่ เพราะว่ามันอยู่ใกล้น้ำเนาะ ไม่ได้ลงมานานแล้วนะครับพี่ซี อยู่ตรงสระนี้ ก็ น้ำก็เอาขึ้นไปรดผักรดหญ้าเนาะ ก็ลดลงไปเยอะนะครับพี่ซี พอเด็กๆก็ไม่ได้ลงมาเล่นเนาะ ส่วนน้องออเรนจ์ออร่าก็ไปกับแม่เนาะ ไปอยู่แถวกรุงเทพเนาะ ไปทำงาน เดี๋ยวก็เด็กๆก็จะมาเนาะ มาเล่นน้ำตรงนี้เนาะ ไม่มีเด็กๆลงมาเล่นแล้วทีนี้ นู่นแหละครับ สิ้นเดือนนู่นเนาะ เดี๋ยวเขาก็จะมา ส่วนน้องไอเดียก็ไม่ได้ลงมานะครับพี่ซีเนี่ย ปลาขึ้น มันขึ้นหายใจเนาะ ดู ขึ้นมาหายใจคงตัวใหญ่นะครับ ปลาช่อนก็มีเนาะอยู่ตรงนี้ มันปลาช่อนก็เลี้ยงลูกเนาะ เห็นอยู่นะครับพี่ซี เดินเลาะอยู่เมื่อวานเมื่อชื่อวัน วันสองวันมาแล้วเดินเลาะอยู่นะครับพี่ซี ว่าจะหว่านแหเอาก็น้ำมันกว้างเนาะ กลัวไม่ได้มัน วันนี้ก็ปลา นี่ ชมบรรยากาศช่วงค่ำ น้ำก็แห้งเยอะ โอ้ วันนี้ว่าจะขึ้นไปไร่ไปสวนเนาะ ช่วงบ่ายนะครับพี่ซี ช่วงบ่าย 2 บ่าย 3 ไม่กล้าขึ้นนะครับพี่ซี ร้อนจริงๆ ขี่มอไซค์วิ่งไปตามถนนใหญ่ โอ้โห เข้าตู้อบ ความร้อนเนาะ ยิ่งกว่าเท่ากับถูก เวลาเราจุดเผาขยะเนาะ เข้าไปใกล้ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ ถนน ถ้ากลัวเนาะ น่ากลัวยางรถระเบิดนี่ ช่วงนี้แหละนะครับพี่ซี กลัวยางรถระเบิดเนาะ ถ้าเป็นรถใหญ่นี่ โอ้ย วิ่งยากนะครับพี่ซี วิ่งเร็วไม่ได้เนาะ อยู่ถนนใหญ่ ร้อนจริงๆนะครับ ขนาดมอไซค์ผมก็เป็นยางรั่วเลยนะครับพี่ซี วันนี้ เข้าไปซ่อมเรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนยางเรียบร้อยแล้วเนาะ มอไซค์ผม โอ้ ยางรั่ว ขี่เข้าไปเลยแล้วครับพี่ซี เปลี่ยนยางเลยทีนี้ เข้าไปเปลี่ยนเรียบร้อย โน่น ออกมาแล้วเนาะ ว่าจะขึ้นเขาก็ไม่ได้ขึ้นแล้วครับพี่ซี ค่ำแล้วเนาะ ก็มาลงมาถ่ายคลิปให้ดู บรรยากาศใกล้ๆ บ้านนี่แหละครับพี่ซี อยู่ที่ริมสระนี่เนาะ ก็เห็นมันช่วงบ่าย 3 เนี่ย เห็นช่างพงกับน้องไอเดียเนาะ ขึ้นไปป้ายยาหน้ายางเนาะ อ๋อ สงสัยวันนี้จะไม่ได้ขึ้นไปกรีดยางพาราเนาะ ช่างพงสงสัยพักนะครับพี่ซี ไปกับน้องไอเดีย เมื่อวานนี้ก็เก็บยางลงมาขายเนาะ ผมก็ไปช่วยยัดยางเนาะ ใส่กระสอบปุ๋ยนะครับพี่ซี ลงมา ก็ขายเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ ลงมาก็ขาย เก็บเมื่อวานขายวันนี้นะครับพี่ซี เนาะ โอ้ เขาเผาขยะเนาะ อยู่ใกล้ๆ นี้ เห็นควันไฟนะครับพี่ซี นี่เป็นภูหลวง ส่วนด้านหลังบ้าน และด้านหลังผมนี่เป็นภูตะมองเนาะ อยู่ใกล้ๆ บ้านผม จากบ้านผมไปหาภูหลวงนี่ประมาณสัก 2 โล 3 โลเนาะ ขึ้นไปที่สวนเนาะ เพราะว่าระยะทางมันโค้งนะครับพี่ซี ก็เลยไกลหน่อย ถ้าตรงก็ใกล้หน่อย ใกล้ แต่ช่วงทางวิ่งเนี่ย จากถนนใหญ่เข้าไปก็ลงไปก็มันโค้งครับพี่ซี ขึ้นเขาโค้งไปตามเขา เสียงเครื่องเขาตัดหญ้าเนาะ ตรงนี้เนี่ยหน้ามองลงตรงต้นไม้ใหญ่ๆ ตรงเขียวๆ นี่จะมีเป็นน้ำบ่อ น้ำคำนะ น้ำบ่อ มันออกบ่อตลอดปีนะครับพี่ซี จะเป็นห้วยกระแสนะครับ นะ ต้นไม้เลยเขียวอยู่ตลอดเลยนะครับพี่ซี ตรงนี้มันมีน้ำเนาะ นี่ครับ โอ้ย เอา คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ